รถใครครับคันนี้ มาไกลนะเนี่ยมาจากตราดเลยเนี่ยมาไกลนะเนี่ย มาถึงชุมพรเลยเหรอ ดามกระบะเทพๆครับ ช่างหย่อยครับช่างหย่อยโอ้โห ชื่อเสียงไกลนะเนี่ยช่างหย่อยของใหญ่เนี่ยดามกระบะแบบเทพๆนะฮะ ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับ จังหวัดชุมพร รถตราดมาไกลเลยอ่ะอยากรู้จังคันนี้รถใคร เรามาแอบดูช่วงล่างเขากันดีกว่านะฮะว่า ช่วงล่างคันนี้เป็นอย่างไร อืม คันนี้ดูทรงแหนบเหมือนจะเป็นแหนบโค้งด้วยนะครับ จัดหนักแน่นอนนะฮะ อีซูซุครับอีซูซุ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อู่ราชาเพลาลอยเช่นเคยนะฮะ แหนบชุดบนคันนี้น่าจะใช้แค่สามแผ่นครับ นี่ แล้วก็จะมีแหนบชุดล่างนะครับ แหนบชุดล่างนี้จะมีการดัดโค้งนิดหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก แหนบชุดล่างนี่มีหกแผ่นที่เป็นแหนบหนานะครับ ซ้อนเข้าไปอีกหนึ่งสองสามซ้อนเข้าไปอีกสามทั้งหมดมีเก้าแผ่น จัดหนักแน่นอน คันนี้รถจังหวัดตราดนะฮะ ดามกระบะมาแล้ว จากการที่เห็นสติกเกอร์ ที่ท้ายรถ มาจากอู่ช่างหย่อยเลยครับโอ้โห ช่างหย่อยของใหญ่เราชื่อเสียงมาไกล นะฮะรถคันนี้มาจากจังหวัดตราดนะครับนะฮะมาที่อู่ ราชาเพลาลอย มาวางเพลาลอยที่อู่ราชาเพลาลอยครับ อยู่ที่ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ มาไกลครับต้องบอกว่ามาไกล ถ้าจากตราดนี่ก็ต้องบอกว่านับพันกิโลเลยไหม น่าจะได้นะครับ มีการเสริมสองงอเข้าไปด้วยนะครับนะฮะเสริมสองงอเข้าไปตัวนี้นี่ ชุดบนนี้จะต้องใส่สองงอเข้าไปด้วยนะครับนะฮะ เพราะว่า ช่วยรับน้ำหนักกับตัวนี้นะครับ เผื่อตัวนี้ขาดด้วยครับนะฮะ สองงอเนี่ยเป็น เป็นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องเสริมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะต้องเสริมกัน แทบจะทุกคันนะครับ แหนบสองงอตัวนี้นะจะมีงอหน้าแล้วก็งอหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะช่วยรับ รับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นแหนบตัวใหม่ที่เขาต้องเสริมไปนะ คันนี้น่าจะไม่ได้เจาะคัสซีร่นนะครับนะฮะน่าจะเป็นทรงกึ่งสายย่อ ถ้าเปลี่ยนตรงเตงข้างหลังเป็น ตรงเตงสั้นนะครับก็จะใช้แบบกึ่งสายย่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงเตงนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าเป็นตรงเตงเดิมก็อาจจะไม่ย่อนะครับแต่ว่าด้วยแหนบมีแค่สามแผ่นเนี่ยนะฮะเขาก็จะย่อเอง ย่อด้วยเพราะว่าแหนบเขาน้อยนะครับ แต่ใส่แหนบประมาณหกแผ่นที่เสริมเข้าไปนะฮะ นี่ครับแหนบหกแผ่นที่เสริมเข้าไปนะก็จะหนา แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แหนบก็จะออกแนวทรงโค้งนะโค้งนิดหนึ่งเพื่อให้รับเร็ว นะครับแหนบทรงโค้งเนี่ยจะช่วยรับน้ำหนักได้เร็ว ถ้าปล่อยรถลงมาก็ช่วงเด้งก็อาจจะห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับให้มีช่องว่างสำหรับช่วงเด้ง ก็รับน้ำหนักได้เยอะ สี่ห้า ตันก็รับได้สบายครับ สองพันยี่สิบ ครับคันนี้ฮะ อีซูซุ วันนี้เราก็จะมีแต่อีซูซุให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็สุดจริงครับ มาไกลเลยฮะมาจากตราดนะครับรถใครเอ่ย ส่วนคันนี้อีกหนึ่งคันโอ้โห ม้าขาวครับม้าขาว นี่ฮะม้าขาวเรา คันนี้มาจากไหนเอ่ยขอแอบดูนิดนึง นี่อ้าวคันนี้ไม่มีป้ายครับนะฮะน่าจะเป็นรถจากศูนย์นะครับ มาจากศูนย์แน่นอนนะฮะเพราะว่าอู่ราชาเพลาลอยเนี่ยนะครับเขาดีลกับทางศูนย์ นะครับมีศูนย์ เยอะมากนะครับที่มาดีลกับอู่ราชาเพลาลอยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Isuzu ค่ายโตโยต้า ค่ายนิสสันและ มิตซูบิชิ ล่าสุดก็เห็นมีฟอร์ดมาอีกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าหลายค่ายมากเลยนะครับนะฮะ คันนี้เรามาดูทรงแหนบคันนี้กันครับนะฮะโอ้โห แหนบชิ้นนี้เป็นแหนบกอดนะครับนี่นะฮะโอ้โห แหนบกอดนี่โค้งขึ้นมานี่เลยครับนะฮะเห็นไหม โอ้โห กอดรัดขึ้นมาอยู่บนนี้เลย อือแจ๋วครับแจ๋วนะฮะน่าจะเป็นแหนบกอดแบบพิเศษเลยนะฮะเนี่ย ดูดิ ปกติเขาจะโค้งรัดมาแค่นี้เองนะครับนะฮะโอ้ตัวนี้โค้งมานี่เลยครับนะฮะดูดิโค้งรัดมานี่เลยแจ๋วจริงๆครับนะฮะ แล้วก็จะคันนี้ก็จะมีการเจาะคัสซีล่นขึ้นไปนิดนึงนะครับนะฮะก็ ช่วงเจาะก็ประมาณสักนิ้วครึ่งได้นะครับจะขยับรูคัสซีขึ้นไปคันนี้เซตสายย่อแน่นอนนะครับ อู่ราชาเพลาลอยครับนะฮะคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับนะฮะ ขอนับแหนบนิดนึงนะครับนะแหนบทรงหนา แหนบหนาน่าจะเป็น อืมจากสายตาคำนวณน่าจะเป็นสิบหกมิลหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเช่นเดียวกันครับ นะฮะหก ก็มีของเดิมเข้าไปอีกสามนะครับเป็นเก้านะฮะแหนบแหนบสไตล์คล้ายกันนะครับ กับคันที่รีวิวคันแรกให้ดูนะฮะ คันนี้ก็มีแหนบสามแผ่นเช่นเดียวกันแต่แหนบแผ่นนี้นี่โอ้โหกอดได้ดีมากเลยครับกอดรัดเลยนะครับรัดขึ้นมาถึงนี้เลย เห็นไหมแจ๋วไหมฮะ อ่าแน่นอนเลยฮะ ทรงแหนบก็โค้งนะครับจะออกแนวทรงโค้งนิดนึง ช่วงโค้งนะครับเพื่อให้รับเร็ว ครับ แหนบโค้งก็ดีนะครับจะช่วยรับน้ำหนักได้เร็วแล้วก็ช่วยรับน้ำหนักได้มากขึ้น ส่วนด้านหลังนะครับนะฮะด้านหลัง ชุดนี้น่าจะเป็น ใช้ตรงเตงแบบอัดจาระบีได้นะฮะเห็นไหมครับนะฮะเพราะว่าจะมีบูทเหล็กอยู่ด้านในแล้ว น่าจะใช้แบบตรงเตงอัดจาระบีได้นะครับแหนบชุดนี้ก็กอดขึ้นมานี่เลยครับนะกอดขึ้นมาเลย ดีนะครับนะฮะกอดขึ้นมาเยอะดี ส่วนเพลาลอยก็น่าจะเป็น ชิ้นนี้ครับ เสื้อใหญ่เบิ่มเลยฮะ ใส่เฟืองเข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับใช้เฟืองเดิมเลยเฟืองติดรถนี่แหละครับ ปรับแต่งใส่เสื้อเพลาลอยเข้าไปนะครับ เบรกก็ หนาใหญ่นะฮะชุดระบบเบรกเขาหนาใหญ่มาก เห็นไหมฮะ ปั๊มบ่งปั๊มเบรกใหม่เลี่ยมกิฟเลยครับโอ้โห ไม่คักแท้ สุดยอดครับ ปั๊มเบรกสองตัวนะฮะ ตัวล่างตัวบนเห็นไหมครับ หนาใหญ่มากครับนะฮะผ้าเบรกเขาเบลเลอร์เลยครับดูดิฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะ สวยครับนะฮะ ทรงแหนบก็โค้งนิดนึง โอ้โหใช้แหนบหนาครับนะฮะอันนี้ก็คือ ฐานตัวเสื้อนะครับฐานตัวเสื้อที่จะ เอาไว้สำหรับรองรับเพลา คันนี้ก็น่าจะเป็น สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ อีซูซุครับ มาจากแดนไกลเหมือนกัน สำหรับอู่ราชาเพลาลอยนะครับนะฮะรับวางติดตั้ง เพลาลอยนะครับ ใครมีรถคอกนะฮะกำลังมองหาอู่ที่จะวางเพลาลอยก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ราคาแบบไหนอย่างไรนะครับ โทรมาสอบถามกันได้เลย วันนี้มีค่ายอีซูซุให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะมีสองค่ายครับ มีค่ายเดียวแต่มีสองสีนะครับนะฮะ อันนี้ก็น่าจะ ยังเป็นรถที่อยู่ในศูนย์อยู่นะครับนะติดสติ๊กเกอร์ป้องกัน กันลายนิดนึงนะครับเขายังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออกคาดเดาว่าน่าจะเป็นรถมาจากศูนย์ มี เพลาลอยหลากหลายนะครับนะฮะซึ่งต้องบอกว่า ร้านราชาเพลาลอยเนี่ยนะครับเขา ประยุกต์ทำกันอยู่เรื่อยเลยไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับต้องบอกว่าลวดลายเขาเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นช่างกึ่งนะครับ ยังทำงานอยู่ครับนะฮะเร่งรีบเพื่อจะ ให้รถลูกค้านั้นเสร็จไวๆนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับนะฮะ ฝากติดตามอู่ราชาเพลาลอยด้วยนะคันนี้มาไกลนะครับนะมาจากตราดเลยนะครับดูฮะ บินมาจากตราดเลยนะฮะบ้านเดียวกับผมเลยครับ อ๋อวันหน้าถ้าเจอผมรีวิวให้หน่อยได้ครับนะฮะ โบกมือดักฝักมือเรียกเลยนะครับ <laughs> ท่านโบกมือดักฝักมือเรียกผมได้นะครับนะอยากให้รีวิวรถนี่บอกได้เลยนะครับ กระทะเป็นกระทะบอยนะครับ กระทะของบอย อู่ราชาเพลาลอยใช้กระทะของบอยนะครับ แม็กก็จะมีนะฮะแล้วแต่นะครับลูกค้าเลือกนะมีแบบแม็กเลนโซก็มี ก็จะมีแม็กของ พี เอ ซี ก็มีนะครับ กระทะก็มี หลายสีให้เลือก จะเลือกสีไหนก็ได้นะครับ เขามีโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะนะครับอู่ราชาเพลาลอยต้องบอกว่าโปรเจกต์เขานี่โอ้โหเยอะมากเลย นะแล้วก็โปรเจกต์รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยก็คือน็อตที่ คุมหัวดุมเนี่ยนะฮะมีน็อตถึงแปดตัวนะเป็นเพลาลอยที่บอกว่า น่าใช้มากนะครับนะฮะผมเองก็ เห็นแล้วก็ชอบเลยนะฮะ สวยงามครับที่นี่อู่ราชาเพลาลอยนะครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ เขาทำหลากหลายเลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถดัม สายดัดแปลง สายรถคอกดัดแปลงนะฮะโช้คแนวตั้งแนวนอนโอ้โหต้องบอกว่าเทพมากนะครับ <laughs> เขาดัดแปลงของได้เยอะมากนะฮะดัดแปลงของได้เก่งมาก น่าทึ่งเหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร อือหืออันนี้ คานโชคไฟเหรอนี่ใหญ่เบิ่มเลย อืมนี่ครับนะฮะของเขาอะไหล่เขาเยอะมากนะครับนะฮะ ก็ มีหลากหลายนะครับหลากหลายชนิดเลย เสื้อเพลานี่หนาใหญ่มากครับนะฮะจะให้ดูเสื้อเพลา ใหญ่มากครับ โอ้รอยเชื่อมเบลเลอร์เลย รอยเชื่อมใหญ่มากนะครับดูดิ แข็งแรงแน่นอน อืมอันนี้ใช้เครื่องเชื่อมหรือใช้คนเชื่อมเนี่ย สวยขนาดนี้เนี่ย ดูดิ สวยงามครับสวยงาม ฝากติดตามชมด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะคนไหนที่มีรถนะครับนะฮะแล้วก็อยากทำเป็นรถคอกเนี่ยนะครับ ลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกับอู่ราชาเพลาลอยได้นะฮะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ รับติดตั้งวางเพลาลอยต้องบอกว่า ชื่อเสียงของเขานั้นโด่งดังไม่เบาเลยนะครับ ในเขตภาคใต้นี้ต้องบอกว่าสุดๆเลยเหมือนกันนะฮะ ผมก็เชื่อมประมาณนี้ครับอ๋อ ผมเรียนมาใช่ไหมโอ้ได้เลยแจ๋วนะ เอาแล้วนะฮะก็ฝากติดตามชมด้วยนะผมก็จะทำคลิปอยู่ที่นี่นะครับนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ รู้จักอู่ราชาเพลาลอยกันมากขึ้นนะครับนะฮะวันนี้เคลียร์รถออกไปเยอะแล้วครับนะฮะหลายวันก่อนที่ผมมานี่โอ้โหรถเต็มอู่เลยครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นรถจากทางศูนย์ก็เยอะนะครับนะฮะ แต่ช่วงตอนนี้เลิกงานแล้วนะฮะ พาเพื่อนๆมาชมคันนี้ นิสสันครับนิสสัน คันนี้ในอนาคตน่าจะเป็นรถดำครับ เป็นโฟวินนะฮะ สุดยอดเหมือนกันครับ รถโฟวิน บี ดี โฟวินก็โฟวินแจ๋วเลยครับคันนี้ฮะ แล้วก็นี่ครับรถสไลด์ คันนี้เพื่อนๆหลายคนคงได้เห็นแล้วเนาะ คันนี้เขาวางมาเทพเหมือนกันนะครับนะฮะรถสไลด์คันนี้ต้องบอกว่าเทพมากเหมือนกัน สวัสดีทุกคนนะครับนะฮะมีคำถามคอมเมนต์สอบถามพูดคุยได้นะ เดี๋ยวให้เฮียเข้าไปตอบคำถามให้นะครับนะฮะ ขอบคุณพี่ไก่ ครับรีวิวรถโฟวินเมื่อวานนะครับอู่ราชาเพลาลอยจัดให้โอเค เดี๋ยวน่าจะค่อยๆโพสต์คลิปไปนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะโพสต์คลิปกับทางอู่ซะส่วนใหญ่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะค่อยๆไล่โพสต์ไปเรื่อยๆเพราะว่าคลิปในที่มีอยู่เนี่ยเยอะมากเลยก็คอยติดตามชมนะครับนะขอบคุณมากๆด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเจอผมนะอย่าลืมทักทายนะครับนะฮะมาทักทายแล้วก็พูดคุยกันได้ มาทักทายพูดคุยกันนะครับเจอก็ทักกันนะครับนะฮะเราเป็นคนไทยเหมือนกันทักทายกันได้สบายครับ มี เอฟ ซี ขับรถดำด้วยนะครับนะวิ่งผ่านอู่ราชาเพลาลอยนะฮะเมื่อสักพักทักมานะครับ เจอรถผมนะฮะเห็นผมนะครับ ก็บอกว่าไม่กล้าทักทายนะฮะผมไม่กัดหรอกครับนะฮะ <laughs> ทักทายได้ครับไม่กัดครับ มาจะให้ดูคันนี้ครับ โฟวินนะฮะจะบอกให้ นี่ ดูขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ช่วงล่างแน่นมากครับคันนี้โอ้โห ถ้าเอาไปทำเป็นรถดำนี่ต้องบอกว่าสวดยอดนะฮะดู สุดยอดครับคันนี้ฮะ นิสสันครับ เป็นรถดำได้นี่โคตรเท่เลยคันนี้ รถสไลด์นี่เขาแต่งแพงเหมือนกันนะ ผมคิดว่ารถสไลด์นี่คันไม่กี่บาทโอ้โหที่ไหนได้ คิดผิดครับ <laughs> ต้องบอกว่ารถสไลด์นี่แต่ละคันนี้ต้องบอกว่าโหราคาไม่เบาเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดียามเย็นๆที่จังหวัดชุมพร มีใครมีคำถามทิ้งคำถามไว้นะครับนะฮะ มาคอมเมนต์พูดคุยกัน วันนี้เราอยู่กันที่อู่ราชาเพลาลอยครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็โทรมาสอบถามได้นะฮะ คันนี้เสียงเครื่องเขาโหดมากเลยครับ ด้านหลังของเขานี่ใช้ ล้อแม็กด้วยนะครับ หกล้อครับ ให้ดู โอ้โห หกล้อเพลาลอยด้วยนะ ต้องบอกว่าสุดยอดฮะคันนี้ แจ๋วฮะแจ๋ว ล้อหลังรถสไลด์ถ้าใส่ เอ็กซ์ ซี ดี สิบสี่ ผมว่าน่า ว่าดูแน่นครับ อืมเขาน่าจะบรรทุกไม่หนักนะฮะ ถ้าเขาบรรทุกหนักเนี่ยเขาน่าจะใช้เป็นขอบกระทะแล้วก็ใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี แต่เขาคงแต่งสไตล์นี้แหละฮะ เพราะว่าล้อมันเยอะอยู่แล้วไง มันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วไง ก็ทรงนี้มันก็สวยดีนะฮะ เพียงแต่ว่าเขาน่าจะบรรทุกไม่หนักสักเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้รับน้ำหนักได้เยอะเนี่ยเขาก็ประมาณประมาณหนึ่งนะฮะเขาอาจจะเน้นสวยด้วย แล้วก็อาจจะเน้นใช้งานด้วย แต่ถ้าจะให้ เอาแบบหนักๆหนึบๆแน่นๆเลยก็ต้องเป็นยางที่ประเภทที่รับน้ำหนักได้เยอะเนาะ อันนี้ก็อาจจะรับน้ำหนักได้แค่พอประมาณ แต่ก็บรรทุกรถได้นะบรรทุกได้ตันสองตันเนี่ยเขาบรรทุกได้สบาย เพราะว่าเขาก็ใส่รถ คันนี้สันอยู่ บรรทุกรถคันนี้อยู่ เคยทำคลิปไปให้ดูแล้วนะฮะ เอาแหละวันนี้ก็มาทักทายกันยามเย็นๆเนาะที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็ลองโทรมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันดูนะครับนะได้เลยนะฮะ คันนี้มาไกลจังเลยนะฮะ ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ อู่ราชาเพลาลอย คันนี้ดำกระบะที่อู่ช่างหยอยนะฮะแน่ ดำกระบะที่อู่ช่างหยอยเลย ก็จะเป็นการวางเพลาลอยใช้เฟืองเดิมนะครับ เพลาลอยเฟืองเดิม ต้องบอกว่าโอ้โห รถคอกสมัยนี้นะครับนะฮะในการที่จะวางเพลาลอยนี่ก็ ต้องใช้งบอยู่ในประมาณหนึ่งนะครับ งบก็จะใช้เยอะอยู่เหมือนกันปรับแต่งแล้วสำเร็จแล้วนี่ก็น่าจะระดับเป็นแสนนะฮะ คันด้านในนู่นก็อีกหนึ่งคันเป็นอีซูซุเช่นเดียวกันคันนี้ก็อีซูซุ เดินทางมาจากจังหวัดตราดนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะฝากติดตามด้วยที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับ มี เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวางเพลาลอยก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับนะฮะแคปไว้นะครับ แคปเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยแล้วก็มีการ service นะครับก็คือการซ่อมนอกสถานที่นะ ซ่อมรถนอกสถานที่นี่ต้องบอกว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับรถเสียนี่มีคนโทรมาเมื่อเช้านะครับผมไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้ว รถเสียโทรมาปุ๊บนี่เฮียไปจัดให้เลยครับนะฮะรถเขาลูกปืนแตกนะครับ รถหนักด้วยกำลังจะไปส่งของด้วยนะฮะโทรมาก็เฮียจัดเลยครับ ออกไปซ่อมให้เลย ต้องบอกว่าโหสุดยอดจริงๆ ซ่อมดูแลบำรุงรักษาได้หมดเลยครับ เอาละ ฝากกันแค่นี้นะครับนะฮะที่นี่อู่ราชาเพลาลอยนะครับบ๊ายบาย